คำสอนอาจจะแตกต่างกันบ้าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีรับฤทธิเดชจากพระเจ้า ฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้าฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะมีอิทธิพลและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน พี่น้อง ผมมีความปรารถนาอย่างยิ่งจริงๆที่อยากจะให้พี่น้อง ได้รับฤทธิเดชรับพระราชทานฤทธิเดชจากพระเจ้า ฤทธิเดชนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนแปลงเรา สมัยผมเป็น ผู้ประกาศ เวลาผมไปยืนเทศนา ผมไม่รู้ว่าก้อนหินอะไรจะมาจากไหนเราไม่รู้ พูด อย่างกล้าหาญ และร้องเพลง The power the power the Pentecostal power is just the same today no matter what they say ผมไม่รู้ผมพูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ประกอบด้วยฤทธิเดช ประกาศกลางแจ้งแต่ละครั้งพี่น้องมีคนเดินออกมารับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเชื่อไหม เพราะว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะช่วยให้เราประกาศเพื่อที่จะสามารถเกิดผลได้ ครั้งหนึ่งผมไป ที่คริสเตียนคาเฟ่ ที่พัทยา เนี่ยนะฮะจะมีแปลกๆคริสเตียนคาเฟ่ แต่เขาก็ทำดีเขามีเวทีเล็กๆอยู่ และพวกฝรั่งที่มาที่พัทยามันเยอะ Walking Street นี่ก็ ตอนเย็นมาก็ไล่รถออกหมดแล้วให้ฝรั่งมาเดินกันและบางคนที่ชอบดื่มกาแฟ และบางคนก็ไปซื้อเบียร์มาจากที่อื่นแล้วมานั่งโต๊ะเราแล้วมาดื่ม เพราะว่าถ้าไปนั่งในบาร์เบียร์เนี่ยคุณต้องเสียเงินน้ำแก้วหนึ่งก็40 บาทแล้วผมเคยไปนั่งกับภรรยาผม แต่วันนั้นนะพี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานผมเชื่อว่านี่เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าผมขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วก็เล่นเพลงฝรั่ง แล้วก็บอกว่าพระเจ้ารักคุณ God loves you not your sins.
พูดเป็นภาษาฝรั่งว่าพระเจ้ารักคุณไม่ใช่เพราะความบาปของคุณพระเจ้ารักคนบาปแต่พระเจ้าเกลียดชังความบาปพูดเสร็จแล้วผมก็ร้องเพลง God forgave my sins in Jesus' name I've been born again in Jesus' name ผมร้องแบบบ้าคลั่งเลยนะแบบคนบ้าแบบคนอะไรที่ไม่รู้เรื่องเลยแต่ผมรู้สึกไปแล้วนะแต่รู้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานเป็นฤทธิ์เดช พี่น้องเชื่อไหม มีฝรั่งคนหนึ่ง ถือหมัดมาเลยนะ ถือแน่นมาเลยอย่างนี้ ผมนึกว่าโดนแล้วมั้งโดนแล้วมั้ง โดนแน่เลย ผมตกใจหมด ก็มีกีตาร์อยู่ในมือกะว่าเต็มที่เลยนะกีตาร์ตัวเนี้ยเอาให้มันตรงตังตรงตังแน่นอนเลยนะตัวใหญ่ด้วย แต่พี่น้องรู้ไหม พอมาถึง ไม่ได้ทำอะไรครับ brother จับมือซ้ายผมไปแล้วก็ ที่กำมือมา ใส่เข้าไป$100 แทนที่เขาจะเอาไปดื่มเบียร์นะพี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในจิตใจของเขาจาก$100แทนที่จะเอาไปดื่มเบียร์นะเดินมาใส่มือให้ผม ผมก็เฮ้ย brother come on what for เพื่ออะไรเพื่ออะไร เดินกลับบ้านเลยพี่น้องเดินกลับหอเลยนะ เดินกลับหอเลย มีนักศึกษาไปกับผม นักศึกษานั่งอยู่ด้านหลังบอกว่าอาจารย์เอาอีกอาจารย์เอาอีก <laughs> ได้หลายร้อยดอลลาร์ ถ้าปราศจากฤทธิ์เดชปราศจากการเจิมปราศจากการบัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่มีอะไรเกิดพี่น้อง ไม่มีทางเราทำไม่ได้คริสตจักรของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะทำกิจในชีวิตของท่านทั้งหลายเอเมนพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะทำกิจในชีวิตของคริสตจักรและคริสตจักรจะเกิดผลมากเอเมน พระเจ้าจะทำกิจของพระองค์ ผมเนี่ยเป็นคนแบบ ทำอะไรเขาๆหน่อย แต่ไม่มีเขาหรอกแต่เขา ผมไปอยู่บ้านบึงนะ ข้างล่างเนี่ยเขา เล่นเกมคอมพิวเตอร์กันเด็กมาเล่นเกมกันปิ้วเป้าปิ้วเป้าเต็มไปหมดเลย ผมก็เอ๊ะ น่าจะทำ ศูนย์ภาษาอังกฤษนะ ผมก็เลยไปติดต่อเจ้าของข้างบนว่างไหมครับเขาบอกว่างเปล่าอยู่ ผมขอเช่าได้ไหม เขาให้ผมเช่า 2,500 ผมก็เขียนป้ายติดข้างล่างที่เขาเล่นมันบอกว่ารับสอนภาษาอังกฤษเพิ่ม ก็กล้าพอที่จะทำในที่สุดคนขึ้นไปเรียนภาษาอังกฤษ คนขึ้นไปเรียนภาษาอังกฤษเสร็จแล้วผมก็ สอนให้เด็กเนี่ยนะพูดภาษาไทยอังกฤษ ผมเขียนเป็นภาษาไทยนะบอกว่า I love my mother เป็นภาษาไทยนะ พี่น้องเข้าใจไหมไทยอังกฤษ เป็นภาษาไทยเด็กๆมันก็อ่านได้บอกว่า I love my mother เพราะวันแม่วันพ่อวันคริสต์มาสวันอะไรผมเอาเด็กที่มันเก่งๆมาโชว์ โอ้พ่อแม่ดีใจมากผมเชิญมาโอ้ดีใจอาจารย์ทำไมเก่งขนาดนี้ และผมเก็บตังค์ด้วยผม ได้ตังค์ด้วย ที่สุดเชิญชวนพ่อแม่ ประกาศกับพ่อแม่ประกาศกับเด็ก กลายเป็นคริสตจักรพรเมตตา Mercy Church ทุกวันนี้ กำลังจะก่อสร้าง ถ้าเราปราศจากฤทธิเดชประสบการณ์นี้ จะไม่เกิดขึ้นกับทุกคน ประสบการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่หิวกระหายจริงๆกับพระเจ้าเท่านั้น และคุณจะเห็นว่าชีวิตของเราถูกเปลี่ยนและมันเกิดผลพี่น้อง ทำไมเราต้องรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่ออะไร หนึ่ง เพื่อเราจะรับพระราชทานฤทธิเดชจากพระเจ้า เปโตรแต่ก่อนเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนขี้กลัวเป็นคนขี้ขลาดนะฮะ เขาจับพระเยซูไป เปโตรก็ตามไปมองดูห่างๆพระคัมภีร์ใช้คำว่าเดินห่างๆมีผู้หญิงคนหนึ่ง บอกว่าเฮ้ยฉันเห็นคนที่เคยตามพระเยซูเนี่ยเป็นลูกศิษย์พระเยซูใช่ไหมเปโตรบอกว่าโอ้ no no ไม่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 ใช่ เขาบอกใช่ดูดิพูดยังเหมือนพระเยซูบอกอย่าพูดอย่างนั้นเลยแม้แต่รู้จักฉันยังไม่รู้จักพระเยซู เปโตรเป็นคนอย่างนั้น เป็นคนขี้กลัว เป็นคนขี้ขลาด ตอนที่เปลี่ยนจากศาสนายิวมาเป็นลูกศิษย์พระเยซู แต่หลังจากนั้นวันเพนเทคอสต์เปโตรได้รับการเจิมได้รับการเทลงมาด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องในหนังสือกิจการบทที่2เปโตรเทศนา เป็นฟืนเป็นไฟ กล้ามากและวันนั้นพระคัมภีร์ได้บันทึกเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ว่ามีคนเชื่อพระเจ้าถึง 3,000 คนเอเมน ดูสิครับ จากคนที่ขี้กลัวหลังจากรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีคนเชื่อกับฝีปากของเปโตรคนกักขัง 3,000 คน และยังไม่พอวันรุ่งขึ้นในหนังสือกิจการบทที่3เดินเข้าไปเพื่อที่จะไปอธิษฐานตามธรรมเนียมของชาวยิว ไปเจอคนง่อยคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ที่ประตูงาม เปโตรบอกว่าเงินและทองเราไม่มี แต่ที่เรามีให้คือในนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรต จงลุกขึ้น เดิน คนง่อยก็ยังนั่งอยู่เปโตรบอกว่าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าลุกขึ้นเดินจับมือแล้วเดิน พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้บอกว่าคนง่อยนั้นเดินได้กระโดดโลดเต้นเข้าไปยังพระวิหารตั้งแต่วันนั้นมาพี่น้องพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าคนเชื่อพระเจ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึง 5,000 คน โอ้ ยิ่งใหญ่คริสตจักรบางแคจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าเรา <coughs> ประกอบด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า อธิษฐานขอพี่น้อง ขอพระเจ้าให้เราวางมือบนคนไข้คนป่วยคนไข้คนป่วยก็หาย ถ้าการอัศจรรย์เกิดขึ้นในโบสถ์บางแคนะ เราเป็นเหมือนกับเรามีระฆังทอง ประวัติศาสตร์ได้บันทึกบอกว่าคริสตจักรเริ่มแรกเนี่ย การอัศจรรย์เป็นเหมือนกับระฆังทอง ระฆังทอง พอเคาะตั้งตั้งคนเดินเข้าโบสถ์กันเป็นแถวเลย การอัศจรรย์เป็นเหมือนกับระฆังทอง ให้คนเดินเข้าโบสถ์ เราจะทำไม่ได้ถ้าเราไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีอำนาจจากพระเจ้าเอเมน พระเจ้าจะทำผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายผ่านทางชีวิตของท่านเอเมน เพียงแต่เรายอมให้พระเจ้า Let God equip you. Let the Lord ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเจ้าเตรียมชีวิตของเรา equip หลังจากนั้นคุณจะกลายเป็นเครื่องมือของพระเจ้า อย่างเกิดผล คุณจะกลายเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือของเจ้าของพระเจ้า ผมเชื่อเช่นนั้นและเหตุนี้เองผมไปที่ไหนผมเริ่มต้นด้วยความเชื่อและมันก็เกิดขึ้นโดยความเชื่อ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่จากบางแคในเร็ววันนี้ พี่น้อง ประการที่สองเรารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่ออะไร ประการที่สองพี่น้องดู เพื่อที่จะขยายอาณาจักรของพระเจ้าอย่าง เกิดผลเพราะพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อท่านทั้งหลาย เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก อาณาจักรของพระเจ้าจะไม่ขยายถ้าเราไม่ได้ประกอบด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า ถ้าเราขาดประสบการณ์นี้คุณจะขาดทุน อาณาจักรของพระเจ้าจะไม่เกิด มันมีบางคนที่พระเจ้าใช้มากเกิดผลมากขยายอาณาจักรมากเช่นดร.บิลลี่ เกรแฮม เช่น นักเทศที่เป็น ฝีปากเอกอย่างบองเวช เช่น จอห์นวิสเซ่ เช่นมีเยอะแยะหลายคนที่พระเจ้าให้ใช้ณปัจจุบันเนี่ยเบนนี่ฮิล เกิดผลมาก พระเจ้าทำผ่านทางชีวิตของเขา และคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่คนทั้งหลายกล่าวหาว่าเป็นคนบ้าทั้งนั้น และผมยินดีที่จะเป็นคนบ้าของพระเยซูฮาเลลูยา ผมยินดีที่จะเป็นคนบ้าถ้ามันเกิดผล ถ้ามันมี540คนพันคนถ้ามันเคลื่อนไหวจนถึงขนาดแผ่นดินไทยเราสะเทือนสะท้านหวั่นไหวผมยินดีที่จะเป็นคนบ้าของพระเยซูฮาเลลูยา พร้อมเสมอที่จะให้คนอื่นเรียกว่า ไอ้บ้า พร้อมเสมอ ยินดีที่จะ เป็นคนบ้าถ้าเกิดผล ขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้องครับ ดูประการที่3เรารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่ออะไร อันนี้ผมพยายามค้นจากพระวจนะของพระเจ้าเอง มันไม่มีคำตอบเพราะว่าอาจารย์คงไม่กล้ากันนะ มันเสี่ยงที่จะพูดเช่นนี้ แต่ว่าผมพูดตามพระวจนะพระเจ้า ถ้าจะต้องเสี่ยง ผมก็เชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะรับรองถ้อยคำทั้งหมด ประการที่3เรารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่ออะไร เพื่อเราจะเข้า เป็นกายเดียวกันในพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลบอกว่า ได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เดียวเข้าเป็นกายเดียว และมีพระวิญญาณองค์เดียว ซาบซ่านในชีวิต ของเรา คริสตจักร ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผูกพันเราจริงๆพี่น้องเราร้อยพ่อพันแม่ เราไม่สามารถที่จะรักกันได้หรอกครับ มันจะมีเรื่องขนาดไหน ผมกับภรรยาและลูกสะใภ้ลูกชายอยู่บ้าน4 คน บางครั้งทะเลาะกัน บางครั้งผมต้องเงียบภรรยาผมจะรู้ว่าถ้าผมไม่พูดเมื่อไหร่แปลว่าผมกำลังโกรธ เรารู้กัน